ดงจาก RS จำกัดนะครับคุณปาน-ธนพรและคุณฝ้ายวงแอมฝ่ายนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเชิญครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
มันเหมือนหัวใจสลาย นาทีที่สายน้ำมา กวาดทลายในพริบตา ทั้งชีวิตหายไป เสียงของความเศร้าตรม ดังระงมที่แสนไกล บาดลงบนหัวใจคนไทยทุกคน เรารู้ว่าความบอบช้ำมันยากจะทำใจได้ คนที่รักถูกพรากไป คนที่เหลือทุกทน แต่ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครต้องมองมน อีก60 กว่าล้านคนจะยื่นมือไป ให้เป็นทานน้ำใจ ต้านคลื่นที่มันไหลมา ให้น้ำใจซับน้ำตา คืนมาซึ่งวันสดใส จะเจ็บจะปวดอีกกี่ครั้ง จะรวมพลังลุกยืนขึ้นใหม่ ให้โลกได้รู้เอาไว้ คนไทยไม่เคยทิ้งกัน เรารู้ว่าความบอบช้ำมันยากจะทำใจได้ คนที่รักถูกพรากไป คนที่เหลือทุกทน แต่ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครต้องมองมน อีก60 กว่าล้านคนจะยื่นมือไป แม้ว่าโลกจะร้ายสูญเสียอะไรทุกอย่าง แต่น้ำใจไทยจะหลั่ง เพื่อล้างทุกความเสียใจ ให้เป็นทานน้ำใจ ต้านคลื่นที่มันไหลมา ให้ น้ำใจซับน้ำตาคืนมาซึ่งวันสดใส จะเจ็บจะปวดอีกกี่ครั้งจะรวมพลังลุกยืนขึ้นใหม่ ให้โลกได้รู้เอาไว้ ว่าเราคนไทยพร้อมจะร่วมเป็นร่วมตายคนไทยไม่เคยทิ้งกัน คนไทยไม่เคยทิ้งกัน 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 คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปานอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แล้วก็น้องฝ้ายแอมไฟนั่นเองนะครับเป็นตัวแทนจากศิลปินของ
ค่ะ
RS นั่นเอง
ค่ะ
นะครับเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรและมีความหมายอย่างไรครับผม
เมื่อสักครู่เพลงคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะก็ปานว่าจริงๆความหมายมันลงตัวแล้วค่ะคุณเอกปานว่าชั่วโมงนี้
ครับ
เหมือนกับปานว่าทุกคนกำลังทำหน้าที่นี้อยู่ไม่ว่าจะอยู่ซอกหลืบไหนอย่างวันนี้เราก็แค่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะทำให้ทุกคนได้แสดงคำว่าไม่ทิ้งกันเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ครับ นะครับ
ค่ะ
พี่ปานนี่อยู่กันมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยใช่ไหมครับที่มาเนี่ยเท่าที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เห็นโอ้โหคนเยอะแยะมากมายมารวมกันขนาดนี้นะครับปลื้มก็เราในฐานะคนไทยเองนะครับผมก็น่าจะรู้สึกเหมือน
ค่ะ ไม่ได้หยุดเลย
ใช
กันว่า
่
นะปลื้มใจที่คนไทยก็รักกันแบบนี้นะครับ
เสียงโทรศัพท์ไม่เคยหยุดดังเลยนะข้างหลังเนี่ยแล้วว่าเราจะเงียบๆคุยกันไม่มีนะ
ไม่เคยหยุดดังเลย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เสียงดังตลอดเดี๋ยวถามน้องฝ้ายบ้างดีกว่าตะกี้พี่ปานแบบให้ความคิดดีๆกันไปละน้องฝ้ายรู้สึกไงคะกับการประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าอยากจะให้เป็นเหมือนในเพลงเลยนะคะ อย่างที่เรากำลังได้ยินกันอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ กำลังใจจากทุกๆคนที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยฝ้ายเชื่อว่าคนไทยไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ คนทั้ง 60 ล้านคนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคที่ไหนนะคะ ก็คือถ้าใครที่ประสบภัยทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยเหลือกันมากๆขึ้นไปนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยก็ทุกๆคนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนค่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่างตอนนี้นี่นะครับผมบอกนิดนึงสำหรับกำลังใจแล้วก็ตัวเลขนะครับที่ส่งเข้ามาแล้วก็บริจาคมาณตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเงินรวมทั้งสิ้นนะครับ 306,266,391 บาท 25 สตางค์อ่ะปรบมือได้ครับผม
อนุโมทนาร่วม
แต่ว่าเดี๋ยวจะสูงกว่านี้เดี๋ยวจะสูงกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ประมาณ306 ล้านแล้วนะฮะจาก 2,000 กว่าราย
ขอยิ้มแทนผู้ประสบภัยเลยนะคะว่าความช่วยเหลือไปถึงแน่นอนค่ะและรวดเร็วแน่ๆค่ะ
นะครับแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินจาก
ค่ะ
RS นะครับตัวแทนทั้งพี่ปาน-ธนพรนะครับแล้วก็น้องฝ้าย-amfine นะครับในช่วงนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
นะครับ